น้องบอกว่าน้องดีขึ้น
<chuckles>
น้องไม่เครียดแล้วก็ไม่ปวดนะคะ เราก็เลยบอกว่าแล้วอาการแขนขาอ่อนแรง
อืม
น้องบอกว่าตอนนี้แขนขาอ่อนแรงผมไม่มีแล้วครับเคสที่พีคที่สุดในเดือนแรกที่ทำคือพฤศจิกา ลูกน้องในส่วนของป้าหน่องเองเป็นโรคกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรง นะคะ แล้วน้องเครียดถึงกับเป็นโรคซึมเศร้า ทั้งสามีและภรรยาเป็นลูกน้องของเราโดยตรงนะคะ
อืมค่ะ
มีวันหนึ่งพนักงานผู้ชายชื่อน้องสุริยะเดินทางมาทำงานแต่ไม่ถึงหน่วยงาน น้องไปนั่งรอริมทางรถไฟไม่ได้กลับบ้านนะคะ รอตัดสินใจหรือคิดอะไรไม่รู้
อ๋อ อืม
แล้วไปไม่ถึงหน่วยงาน หัวหน้าโทรมาหาป้า พี่ สุริยะไม่มาถึงที่ทำงานเลย ตอนนี้ให้ภรรยาออกติดตามแล้ว ภรรยาเจอโทรมาหาเรา
อืม
พี่หน่องสุริยะ อาจกำลังจะคิดสั้น เราก็เลยบอกกับ
ค่ะอ๋อ
ว่าขอให้สปีกโฟนคุยกับสุริยะ
เกี่ยว
เขามีความท้อแท้ในตัวเขา อายุเขาเพิ่ง 24เขาทำงานหนัก
อืม
กล้ามเนื้อแขนขาเขาเริ่มอ่อนแรง เราก็เลยพูดว่าวันนี้สุริยะอยู่เพื่อใคร เขาก็บอกว่าเขาห่วงลูก แล้วก็ห่วงพ่อแม่เขา
อืม
เราก็บอกแล้วสุริยะด้วยโรคแค่นี้ สุริยะกำลังคิดทำอะไร เขาบอกเขาเหนื่อยกับการรักษา เขาท้อแท้กับอาการทรมานของเขา
อืม
เราก็เลยบอกว่าสุริยะ วันนี้สนใจให้หัวหน้าดูแลโรคของสุริยะไหม สุริยะมีอาการเป็นยังไง สุริยะบอก สุริยะเล่ามาหมดเลย เป็นโรคซึมเศร้าเครียดจากอาการแขนขาอ่อนแรง ทำงานไม่เต็มที่ เพื่อนฝูงเริ่มรังเกียจ
อืม
หาว่ากินแรง สุริยะทานไปในเรื่องของยูนิออยชุดแรก
อืม
สุริยะกินไป5วัน สุริยะผูกคอเพื่อที่จะฆ่าตัวตาย ภรรยาโทรมาหัวหน้าสุริยะคิดอีกแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยบอกสุริยะทำไมถึงคิดอย่างนั้น เขาคิดว่าเขาไม่มีทางรักษา เราก็เลยบอกว่าสุริยะไปดูข้างกระปุก
อืม
1กระปุกกี่เม็ด 30 เม็ดครับหัวหน้า สุริยะกินไปกี่วัน 5 วันครับหัวหน้า สุริยะนับไปอีก 25 วัน ทานให้ครบกระปุก ถ้าสุริยะคิดว่าห
อืม
ัวหน้าดูแลหลอกเงินเอาสุริยะ เอาเงินของสุริยะค่ะ สุริยะฆ่าตัวตายเดี๋ยวหัวหน้าเป็นเจ้าภาพให้ด้วย
อืม <chuckles>
แต่น้องก็บอกว่าหัวหน้าหมดกระปุกนี้แล้วจะดีขึ้นหรอ เราก็เลยบอกว่าสุริยะหัวหน้ามาเพื่อดูแลแล้วสุริยะเปรียบเหมือนลูกของเรา ฉะนั้นเรามีโอกาสแล้วหัวหน้าเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของหัวหน้าเพราะหัวหน้าลูกและแฟนกินอยู่ ฉะนั้นให้สุริยะนับไปอีก25
อืม
วัน แล้วสุริยะค่อยมาคุยกับหัวหน้าว่าไม่กินแล้วนะสุริยะพร้อมจะตาย
อื
อ่าฮะสุริยะทานไปจนหมดเหลืออีก5
ม
เม็ดสุดท้ายให้แฟนเขาซึ่งเป็นลูกน้องเราหัวหน้าสุริยะขอต่ออีกกระปุกหนึ่ง เอาเฮ้ยยังไม่ถึง 30 เลย
ว้าว
สุริยะเอาไปทำไมยังไม่ถึงอย่าเพิ่งหัวหน้าเตรียมเงินทำศพแล้ว
อ่า
น้องบอกว่าน้องดีขึ้นน้องไม่เครียดแล้วก็ไม่ปวดนะคะ
อ่า
เราก็เลยบอกว่าแล้วอาการแขนขาอ่อนแรงน้องบอกว่าตอนนี้แขนขาอ่อนแรงผมไม่มีแล้วครับ
อืม
ผมพร้อมที่จะสู้
อืม
สรุปน้องทานของเราไป3 เดือน นะคะแล้วน้องโทรมาหัวหน้าครับผมหายดีแล้วครับ ผมตั้งใจทำงานผมจะอยู่เพื่อลูก เราก็เลยแบบว่ารู้สึกแฮปปี้มากทุกครั้งที่เราไปหาเขาเราถ่ายรูปเราจะมาเล่าสู่แม่กติกกับน้องแป้งฟังเสมอ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นที่ได้ช่วยเขา